รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
ชายแดนนะชายแดนชอบใครไม่ชอบไปชอบคนที่มีผัวแล้วฉันเนี่ย ทั้งสวยทั้งโสดทำไมไม่มาชอบฉัน
โอ้ย300 คนแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจหนึ่งบางปูนะคะสำหรับวันนี้ผู้โชคดีที่มาทันไลฟ์สดนี้จะได้รับโปรโมชั่นนะคะสุดพิเศษเซรั่มปกติ 350 บาทไม่ขายขายเพียงแค่ 90 บาทส่งฟรีค่ะ
ฉันสวยก็สวยกว่าเจ๊หมีนะแถมส่งฟรีอีกด้วยอ่ะเฮ้ย เจ๊หนึ่ง อะไรเนี่ย
ฉันไลฟ์สดขายของเอ้า โอ้2,000 กว่าคนแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าโปรโมชั่นนี้มีเพียง 20 คนเท่านั้นที่ได้โปรนะคะสำหรับวันนี้ใครพร้อมแล้ว F ค่ะ
ไม่ได้นะถ้าเขามาที่ร้านนะเราไม่ต้องสนใจเราต้อง F ค่ะเฮ้ย เจ๊หนึ่ง โอ้ยนี่ฉันต้องการสมาธิเจ๊ช่วยเงียบหน่อยได้ไหม
อ้าว น้ำขิงนี่เท่ากับเธอไล่เจละสิ
ไม่ได้ไล่ฉันแค่ขอให้เจ๊ช่วยหยุดไลฟ์แป๊บหนึ่งได้ไหม
ให้หยุดไลฟ์ก็เท่ากับให้เจแบบไล่เจอะยังไงก็ไล่อะ
ไม่ได้ไล่
ไล่
ไม่ได้ไล่
ไล่
เออไล่ก็ไล่
โอ้ไล่ก็บอกเจมาดีเจไปก็ได้คอแห้งพอดีถ้าผู้ชมคะเดี๋ยวเรามา F กันต่อนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ
ตรงนี้คนกำลังหงุดหงิดเนี่ย
ไปหาน้ำแพงๆกินดีกว่าเซ็งเหมือนกัน
โอ้ฉันก็เซ็งเหมือนกันแหละ
อะไรอ่ะ
ฉันนั่งหงุดหงิดอยู่เนี่ย
ไลฟ์สดก็ไม่ได้อ่ะ
เซ็งทั้งเรื่องชายแดนเซ็งทั้งเรื่องใจหนึ่งในหนวกหูเซ็ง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 ไปหมดทุกอย่างเลย ฉันทั้งสวยทั้งโสดนะโอ้ฉันจะไม่ต้องมาเซ็งเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ยเซ็ง เซ็งที่สุดเลยเซ็งอ่ะ เซ็งไปหมดเลยเซ็งโอ๊ยใช่สิเซ็งเรื่องผู้ชายเว้ย
เซ็งเรื่องผู้ชายเหรอ เซ็งอะไร
ฉันไม่ได้เซ็งเรื่องผู้ชายสักหน่อย
โอ้เสียงสูงไปละ
ฉันไม่ได้เซ็งเรื่องผู้ชายสักหน่อย
น่าก็ต่ำไป
ฉันไม่ได้เซ็งเรื่องผู้ชายฉันเซ็งเรื่องดมเป่าไผ่เอ้ยใครดมผมเอ้ยดมผมใครเอ้ยได้เป่าผมเอ้ย
เฮ้ย โอ้ โห
ฉันเซ็งเรื่องไดเป่าผมที่มันหาย
เหรอโอ้นี่ยิ่งอยู่ยิ่งตลกนะเราเนี่ยฮะพูดใดปะผมหายตั้งแต่ทีแรกตั้งหมดเรื่องแล้ว
มันจะสั้นไป
แหม เซ็งเรื่องใดปะผมที่มันหายหรือว่าเซ็งเรื่องหัวใจที่มันหล่นหายกันแน่
พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะหนูฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยทำไม innocent ไม่รู้เรื ง ฉันพูดถึงใคร ฉันพูดถึงเรื่องชายแดนนั่นแหละ
ชายแดน ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ในฐานะที่มีประสบการณ์ลวกน้ำร้อนมาก่อนแกนะ อาบน้ำร้อน
นี่
ฉันเลือกเลย
ลวกเลยเหรอ
ผู้ชายเนี่ยนะพอเขามาตื้อเรามากๆ พอเราไม่ใจอ่อนแล้วเล่นตัวเยอะๆเนี่ยนะเขาก็จะเบื่อ เบื่อแล้วเขาก็จะเท แล้วจะมาเสียดายทีหลังไม่รู้ด้วยนะยะ
เฮ้ย ฉันว่ามันก็คงไม่ทันแล้วแหละ ตอนเนี้ยฉันก็ไม่ชอบคนอื่นแล้ว
จริงเหรอ ไปชอบคนอื่นแล้วเหรอแหม
จริงอะสิ เออพี่ไม่เห็นหรือไงล่ะ
เจก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไงอะแต่ว่า
เออ เฮ้ยชอบก็ชอบเจหมี่ด้วยนะ เจหมี่มีผัวแล้วแต่ฉันทั้งสวยทั้งโสดนะทำไมไม่มาจีบฉันล่ะ
อันแน่อันแน่
ไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
อันแน่
โอ๊ย พี่น้ำเพชร พี่น้ำเพชรมาเล่นอะไรตอนนี้ ฉันไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยหรอกนะ ปล่อยออกมือ ปล่อยมือออก
ปล่อยออกมืออะไรของแก
ปล่อยมือออกไป
ฉันไม่ปล่อย ฉันอยากจะถามความในใจแกสักหน่อยอีน้ำขิง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง มือพี่ไปจกอะไรมาทำไมมันเหม็นๆน่ะฮะ
กินเค็มๆหรือเปล่า
กินเค็มๆมาสิ
โอ้เมื่อกี้ไปกินส้มตำปลาร้ามา
เอามือออกไป
นี่ฉันถามหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกรู้สึกไงกับชายแดนมันเหรอ ฮะ
พี่ ถามทำไมเนี่ย
ตอบมาเถอะนะ นะรู้สึกยังไง
ก็ รู้สึก ชอบนิดหน่อยอ่ะ
หุยนี่น้ำขิงมาพูดมาสักขนาดนี้อะแสดงว่าอะไรอะชายแดน
ก็แสดงว่ารักไงครับ
สารภาพไปแล้วนะ
นี่มี prop มี prop
อุ้ยเกือบเกี่ยวเจ๊
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
แล้วถ้า16ล่ะ16อ้าวเหรอไม่เคยเล่นมุกนี้เหรอ
ไม่ต้องร้องซ้ำอ่ะ
เหรอ
รู้ว่ารักก็พอแล้ว
อุ้ยแหมแหมแหม
ลึกข้างในเหมือนวัน
เอา จะจบไหม จบก่อน
เอาละ
เพราะว่าเจรู้สึกว่าเจอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วเจก็รู้สึกเหมือนเป็นกขคเจเหมือนเป็นส่วนเกินเนาะ
โอ้ไม่เลยไม่
ไม่ส่วนเกิน
โอ้ไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
อ้าว
ควรจะไปตั้งแต่แรกแล้วเจ๊
เนี่ยพอจะมีผัวแล้วก็ไล่พี่งั้นพี่ไปก็ได้
โอ้เดี๋ยวโอ้โถเอ
อุ้ย
้
ยื่นแขนรอให้จับเลยนะ
ย
รู้ว่าจะดึง
โอ้ ก็ศอกดำเจ้
ไม่น่าช่วยมึงเลย
อ๋อหยอกเล่นน่ะแหมใครจะไปไล่แม่สื่อลงละจ๊ะเอ้จ้า
หมายความว่าที่ชายแดนไปตีสนิทกับเจ๊หมี
มันก็เป็นแผนของฉันเองนี่แหละ
ถั่วต้มจ้า
ถูกต้อง เอ๊
แล้ว เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อไปเอาตะลิ่วสุดที่รักของฉันคืนมาไง
อ้าวเฮ้ย ลุงไหวสรุปตะหลิวนี่ของลุงไหวเหรอ
ถูกต้อง
แบบนี้ก็หมายความว่า
ก็หมายความว่า ไอ้สำนักเจ้าแม่กาหลงนะ ขโมยตะหลิวของลุงไหวไป
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันคือไดร์เป่าผมของฉันที่มันหายไปไง
เออใช่
ใช่จ้ะน้องน้ำขิง
เอ้าแสดงว่าไอ้พวก18มงกุฎเนี่ยขโมยทั้งไดร์เป่าผมแล้วขโมยทั้งตะหลิวของลุงไหวเหรอ
นี่ มันขโมยของหากินของเราทั้งสองคน
ใช่
หัวอกเดียวกันจริงๆเลย
ว้าย เผลอไม่ได้เลยผัวเขาหากันตลอดเลยนะ
นี่จะรีบกอดกันไปถึงไหน ฟังสุดยอดให้จบก่อน
มีอะไรไว้สุดยอด
ไดเป่าผมมันเนี่ยไอ้เจ้าแม่กาลงอะไรนะไม่ได้ขโมยไปหรอก
อ้าว
แต่ว่าสุดยอดอะไม่เอาไดเป่าผมอะไปไดให้มันตรง
ไดอะไร
ไดผมให้มันตรงไอ้วิกเสกโลโซอะ
อ๋อวิกเสกโลโซ
ไปไดให้มันตรงแล้วก็ลืมเอามาคืน
อ๋อไม่มีคนขโมยไป
ไม่มีใครขโมย
อ๋อแต่เป็นคนเอาไป
จ้า
ฉันรู้แล้วล่ะไอหัวคำ
โอ้ยเจ็บคอขึ้น
ไปไหน
เจ็บคอเพื่อขึ้นไปกินยา
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นเลยมาพูดเรื่องสำเพ็งของเราดีกว่า
สำคัญ
เรื่องที่พวกเราวางแผนเอาไว้ว่าวันนี้เราจะไปลุยทำลายพิธีของเจ้าแม่กาเหว่า
กาหลง
กาหลง
จะหลงไปด้วยแล้วเนี่ย
ของเจ้าแม่กาหลงอ่ะ
มันจะทำยังไงวะ
อ้าวเราก็ต้องมีแผนชั่วร้ายแล้วเราจะต้องไปทำลายพิธีของมัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ตกใจหมดเลยอะ
เราอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละเราจะต้องไปทำลายพิธีของเจ้าแม่มัน
นี่
แต่ฉันว่าตอนนี้นะไอ้เจ้าแม่กาไอ้ กาหลงนั้นไม่น่ากลัวเท่าแกแล้วล่ะ
เราจะไปทำลายมันเราก็ต้องทำให้มันน่ากลัวกว่าสิและที่สำคัญเลยนะฉันเชิญทุกคนไปด้วยกันที่ตำหนักห้ามไปไหนทั้งนั้นถึงแม้ว่าฉากสุดท้ายจะไม่มี
โอ้ยเดี๋ยว คุณน้ำเพชรคุณจะมาใช้สิทธิ์แบบนั้นได้เพราะว่าสุดยอดกับลุงไหวเนี่ยจะต้องไปเอาหมูยอตะโยงแล้วก็ขุนเฉียงของเป็ดเชิญยิ้มเอามาขาย
เอางี้เดี๋ยวจะอธิบายกัน
เราต้องไปเอากุนเชียงของเป็ดเชิญยิ้ม
ไม่ได้
เทวดา
พวกเรา
ต้องร่วมใจกันสู้
ไปด้วย
รู้มาก
สวยด้วยแขนจะหักแล้วนะ
ว้า
พี่เสียงหัวเราะอะไรอ่ะทำไมอยู่ๆแล้วมีเสียงหัวเราะออกมาน่ากลัว
นี่เสียงเธอหัวเราะหรือเปล่ารัศมี
จะบ้าเหรอเนี่ยฉันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันจะไปหัวเราะได้ไงฉันไม่ใช่คนบ้านะ
อ้าวเธอไม่ใช่คงบ้าเหรอไอ้ยาอ้วขอโทษด้วยนะเข้าใจผิดมาตลอดนึกว่าลือเป็นคงบ้า
นี่หมดเลย
ไอ้เลิกคุยกันท่าอำเภอ
เลิกคุยกันได้แล้ว
คุยกันได้นะเอะอะไวๆเจ้าแม่กำลังทำพิธีบวงสรวงเดี๋ยวเจ้าแม่จะทรงกลิ้วพิโรธโกรธเอา
เอ้ย อะไรอะเจ้าแม่ อะไรของมันวะ
น่ากลัว
อะไรอะ
เด็กยิ่งน่ากลัว
เจ้าสามคน หรือเปล่า พวกเจ้าหน้ามันหน้าถีบเหมือนกัน
อะไรนะ โอ้โหหน้ามันกับหน้ามึงไม่ต่างกันเลย กูบอกให้จริงๆเลยแหลมๆอย่างเงี้ย
พวกเจ้า
โอ้โหมึงจะทำหน้าถีบกับมันอีก อะไรเจ้าแม่
พวกเจ้าสามคน
ต้องทำยังไงอะ
มานอนกองกัน เดี๋ยวนอนอีกเหรอโอ้ฉันยังแสบไม่หายเลยอ่ะ
สามคนไปนอนกองรวมกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าแม่ก็จะหยิบไข่มาแล้วก็มาคึงตัวพวกเราใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไอ้พวก18มงกุฎพวกมึงเลิกหลอกไอ้พวกโง่โง่ได้แล้ว
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะนี่ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่ถามจริงอะไอ้ดม
ฮะเนี่ยโยมพ่อกูไอ้บ้า
ไอ้โยมไอ้โยม
มึงจะทำเสียงประหลาดประหลาดแบบนี้ทำไมวะ
นี่ทำที่ไหนเนี่ยนี่ เอ็งนั่งข้างกันไอ้สอนเอ็งทำใช่ไหมเนี่ย
จะบ้าหรือไงล่ะฉันยังไม่ได้เปล่งเสียงสักแอกเลยฉันว่าเสียงมาจากทางนู้นไอ้โดงเสียงแกใช่ไหม
เฮ้ยโด่งไม่ได้ทำโด่งจะทำแล้วทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมวะ
มันต้องมีเสียงใครแน่เลย เฮ้ย เสียงมันลอยๆมา
ข้าคือเงาแค้นของเจ้าแม่กาหลง
ไอ้อีบ้าเงาแค้นอะไรเฮ้ยอีบ้าที่สุดเลยไม่ได้เลยเงาแค้นอะไรฉันไม่ได้ไปยุ่งอะไรโอ๊ยตายแล้ว เงาแค้นอะไรฉันไม่ได้ไปทำอะไรเธอโอ๊ยเจ้าแม่เจ้าแม่มีที่นี่แหละเจ้าแม่ปราบมาเลย
เอาสิ
เอาสิ ยืนเลยปราบมาเลยไปเลย
เดี๋ยวนะเจ้าแม่กลัวอะไร
กลัวตุ๊กแก
เจ้าแม่จะบ้าเหรอเป็นถึงเจ้าแม่มากลัวตุ๊กแกปลอมไปไกลเลย
ใครมาปนมึงแน่จริงมึงออกมาสิวะ
เวงให้เสือไปท้า
ออกมาเลย
ออกมาเลย
ไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย ครับ
เดี๋ยวกุมารทองนี่ดิ กลัวอะไรเขาด้วย
กุมารกลัวเหรอ
กุมารก็กลัวผีเหรอ มันกลัว
กุมารกลัวนี่ป่ะ
อะไรตัวอะไร
นี่วันเนี้ยฉันจะมาเอาคืนเจ้าแม่ กากี
กาหลง
หนูไม่ใช่เจ้าแม่กาหลงหนูแพนเค้กค่ะหนูยี่แพนเค้กนี่แหละหนูไม่ใช่เจ้าแม่กาหลงค่ะ
ยังไงวะ
ถ้าแกไม่สารภาพทั้งหมดฉันจะฆ่าแก
ไอ้รักอ่ะรักอ่ะพี่รักกับพี่ยมค่ะไอ้รักไอ้ยมค่ะมันบังคับหนูมันบังคับหนูให้มันหลอกลวงพวกผู้คนค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
หยุดเลยงั้นแสดงว่าพวกแกนี่เป็น18มงกุฎจริงๆนี่หว่า
เดี๋ยวมึงไม่ต้องชี้แล้วมึงก็พวกมันนั่นแหละ
เลย
ไปมานี่
รู้มาก
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ไอ้นี่ทำมือ
18มงกุฎเหรอ
18มงกุฎอะไร
งงอะไรงงอะไร
งานพวกลือนะเอาตังค์ที่อัวเสียไปคืนมาเลยถ้าไม่งั้นอัวจะแจ้งตำรวจจับพวกลือหมด
เฮียชงเย็นๆเฮียชงเย็นเงินใช่ไหม เงินนี่เลยนี่เลย
ไปไหน
นี่เงิน
ไหนอยู่ไหน
นี่
อยู่ไหนเอามาดิ
นี่อยากได้ไม่รู้ไปหาเองเว้ย
ไปด้วย
ตัวนั้นไปไหน ทะลุหน้าต่างไปเว้ย
ตอนแต่งไม่เห็นน่ากลัวอย่างนี้เลย
พวกเดียวกัน
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยไม่น่าพวกมันกลัวเรา เจ๊จะว่าไปแผนพี่น้ำเพชรเนี่ยสุดยอดสำเร็จ
พี่น้ำเพชรของแกเนี่ยมันเก่งจริงๆนะเว้ยนางน้ำขิง
ใช่ สุดยอดมากเลย วิ่งหนีกันก็เจอไปหมดเลย
จังเลยขอเล่นด้วยคนสิ
เฮ้ย
เจ๊หยาด
เฮ้ยทำเหมือนด้วยเฮ้ย
เจ๊หยาด นี่ เจ๊ พาเพื่อนมาด้วยเหรอ
เฮ้ย แผนที่พี่แกวางไว้มีแค่เราสองตัวไม่ใช่เหรอ
คน สองคน แล้วนี่ก็แสดงว่า
ไอ้น้ำเค็ม ไปไหนก็บอกว่าน่าเราไม่ทำตามแผนหรือไงเราปะโถเฮ้ย อีเจหนึ่ง อะไรเนี่ยจะใส่ชุดไทยมาทำไมเนี่ย
เอาฉันก็จะมารำถวายเจ้าแม่ไงแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
โอ้โหจะรับถวายแล้วนี่เจ้าแม่กาหลงไม่อยู่แล้วนี่แต่งตัวมาแล้วเอาชุดมาเองด้วยนี่แล้วอ่ะ อยากรำไหม
ก็ต้องรำสิไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ถ้างั้นรำทิ้งท้ายเดี๋ยวฉันทำจังหวะให้
ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทำ
แล้วเหตุไฉนหัวใจรำพึงจ๋าไม่สร้างศาลาให้ไอ้ทำได้พักผ่อนหย่อนใจบ้าง
คุณน้าพูดจาดีมากเลยครับ
ไอ้หนู ขึ้นมาข้างบนเถอะลูก
แต่เรารักกันนะพ่อ
ใช่ครับ
คำก็รักสองคำก็รัก รักแล้วมันกินได้ไหม
กินไม่ได้แต่เท่
โอ้โห
ขอ100 ล้าน
พอไหม
พอครับ
ไม่กลัวพอให้มึงไหม